หลายปีที่ผ่านมาชาวมุสลิมโรฮิงญาในเมียนมามีข้อพิพาทกับทหารเมียนมาอย่างต่อเนื่องจากรายงานข่าวมีการรุกไล่พื้นที่การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์โดยไม่คำนึงถึงหลักมนุษยธรรมที่มีมาอย่างต่อเนื่อง ย้อนไปปี สองพันสิบเจ็ด ชาวมุสลิมโรฮิงญากับกองกำลังเมียนมาเลือกหนทางการต่อสู้เพื่อปกป้องตนเองส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตในเวลานั้นเกือบ สี่ร้อย คน แต่ก็ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเลือกอพยพออกจากพื้นที่ในรัฐยะไข่บ้านเกิดของพวกเขาซึ่งมีเป้าหมายว่าจะเดินทางไปยังบังคลาเทศในปี สองพันสิบเจ็ด เช่นเดียวกันชาวโรฮิงญาบางส่วนหลบหนีความรุนแรงเข้าไปในบังคลาเทศแล้วเกือบ สี่หมื่น คนจนวันนี้การอพยพชาวโรฮิงญาได้ผ่านช่องทางธรรมชาติไปยังหลายประเทศซึ่งเป็นทางผ่านแต่บางส่วนก็เลือกพำนักอยู่ยาว ความโหดเหี้ยมของเจ้าหน้าที่รัฐในเมียนมาได้ถูกเผยแพร่ออกมาหลายช่องทางการเผาหมู่บ้านข่าวการฆ่าอย่างไม่มีความเป็นมนุษย์ถูกตีแผ่ให้สังคมโลกเข้าช่วยเหลือ ซายิดฮาลัมประธานชมรมโรฮิงญาแห่งประเทศไทยได้เล่าว่าเขามีความเข้าอกเข้าใจในสถานการณ์ในรัฐยะไข่เป็นอย่างมากพร้อมทั้งการอธิบายเหตุผลการถูกไล่ล่าอาจเป็นเพราะในรัฐยะไข่เองที่ชาวโรฮิงญาอาศัยอยู่นั้นอาจจะมีความร่ำรวยด้วยแร่ราคาแพงและนี่อาจจะเป็นหนึ่งเหตุผลสำคัญซึ่งทำให้หมู่บ้านของพวกเขาถูกโจมตีมานานหลายสิบปี ซายิดชี้แจงว่าชนกลุ่มน้อยโรฮิงญาครั้งหนึ่งเคยเป็นพลเมืองเมียนมาอย่างถูกกฎหมายและมีเอกสารหลักฐานที่ออกให้โดยอดีตผู้นำของเมียนมาบัตรสิทธิ์ของพวกเขาถูกริบกลับคืนไปเมื่อรัฐบาลทหารขึ้นปกครอง ประธานชมรมโรฮิงญาแห่งประเทศไทยร้องขอให้ทหารเมียนมายินยอมให้ชาวโรฮิงญาเดินทางกลับประเทศและใช้ชีวิตอยู่ในบ้านเกิดของตนเอง
เราไม่มีสัญชาติไม่ใช่นะสมัยก่อนนี่เรามีเป็นสัญชาติมีสัญชาติพม่ามีทุกสิ่งทุกอย่างระบบกฎหมายตามกฎหมายทุกอย่าง อันนี้คือไกลๆด้านหลังเนี่ยสุดท้ายเนี่ยรัฐบาลทหารขึ้นมายึดทีละอย่าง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  กลายเป็นหาว่าเรา คนชาวบังกลาเทศชาวอินเดียชาวปา โรฮิงญาอยู่ในประเทศพม่าในปัจจุบันนี้ไม่ไม่ไม่ถึงล้านต้นๆนะอีสามล้านก็กว่าคนเนี่ยอยู่ประเทศซาอุมาเลเซียอินเดียประเทศไทยศรีลังกาออสเตรเลียอเมริกาอยากกลับบ้านบ้านเกิดทุกคนพร้อมจะกลับ ต้องอยากได้พัฒนาบ้านเมืองของตัวเองรักมากเพราะว่าเราอย่างเช่นอย่างผมนี่เนี่ย เวลานี้ก็คิดถึงบ้านผมนะคิดถึงทุกวันทุกวันผมก็สื่อสารอยู่ว่าบ้านเกิดผมเนี่ยอยู่ยังไงพี่น้องเราอยู่ไงอยู่สุขไหมทีนี้เราถามเนี่ย ถามพี่น้องที่รัฐยะไข่นะรัฐอาร์กันนะ ก็แบบเล่ามาเนี่ยคือแบบเศร้ามาก เลวร้ายทุกวันทุกวันออกจากบ้านก็ไม่ได้ไปหาสู่กันก็ไม่ได้ไปโรงเรียนก็ปิดศาสนาก็ปิดมัสยิดก็ปิดอะไรทุกสิ่งทุกอย่างคือแบบเหมือนก็เรือนจำพิเศษอันหนึ่งโลกนี้ใหญ่ที่สุดเลยว่ากันก็ได้ มีแร่ด้วยมีมีทองคำที่แร่ทรายอะไรเงี้ยพวกนี้ทำอาวุธได้อะไรได้อย่างเงี้ยเพราะมีมันอยากได้เพราะพี่น้องชาวโรฮิงญาไม่รู้เราพวกเนี้ยคนที่มีความรู้ไปกดกดทะเลอะไรติดติดชายแดนระหว่างอินเดียกับบังกลาเทศพวกเราชายแดนพม่าเนี่ยมีแร่ทองคำอะไรอะไรหลายอย่างอยู่ในสมบูรณ์อยู่ทะเลอยู่เลยทุกวันนี้ก็จีนไปสร้างแล้วนะจีนประเทศจีนไปสร้างแล้ว อินเดียก็อยากได้รัสเซียก็อยากได้ทุกวันนี้แก๊สของธรรมชาติเนี่ยประเทศประเทศจีนประเทศพม่าเนี่ยจริงไปถึงจีนเมืองเมืองจีนเลยทำท่อไปถึงเมืองจีนเลย ขายขายแล้วก็พัฒนาของประเทศตัวอย่างเรายินดียังเสมอไม่ใช่ว่าเราขัดขวางแล้วว่าอย่าว่าทำร้ายร่างกายอะไรว่ากันใครนะขอให้สมมติว่าเนี่ยรัฐบาลพม่าเนี่ยบอกคำเดียวคุณอย่าอยากได้อะไรอยู่สนุกขอให้มีสัญชาติแล้วก็คุณอย่าไปรังแกเขาอย่าไปฆ่าเขาไม่ฆ่าอย่างนี้คุณก็อยากได้อะไรก็ไปไม่ใช่ของเราทรัพยากรของตัวเองคนเดียวของแผ่นดินของพม่าเขา รัฐบาลพม่านะขอให้เปิดตังที่พี่น้องชาวโรฮิงญา กลับบ้านขอให้เอกสารที่ให้ถูกต้องอย่าไปรังแกมากพอเราเพราะว่าเราลำบากมาเจ็ดสิบหกปีแล้วก็รัฐบาลพม่าเนี่ยรังแกอย่างนี้โดยตลอด ข่มเหงตลอดเผาหมู่บ้านเผาบ้านฆ่าคนไม่ยกเว้นขอให้รัฐบาลพม่าหยุดได้แล้วพอแล้ว ขอให้พี่น้องชาวโรฮิงญาอยากกลับบ้านที่บ้านเกิด อยากกลับบ้านอย่าพอนบางกฎทุกคนเลย
ซายิดฮาลัมย้ำเพียงคำเดียวว่าทุกคนแค่อยากเดินทางกลับบ้านอย่าทำร้ายกันอีกต่อไปเลย
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์